สู
เกมแรก
あー前の試合勝って今チーム雰囲気がどうですか、
うん。はい。
どうと思いますか？
すごく雰囲気よくできてると思います。
ค่ะก็คิดว่าตอนนี้บรรยากาศในทีมดีนะคะ
ค่ะพรุ่งนี้เราเจอกับเมียนมาค่ะโค้ชมีการวางแผนยังไงไปบ้างคะ
明日のミャンマーと相手はどんなプランとか準備されされてますか？
そうですね。ミャンマーの試合も見て、えーと、相手がどのように戦ってくるかっていうのも確認した中で、まあ、我々がやってきたことがしっかり出せるように。
ค่ะก็ก็ได้มีการนะคะเตรียมนะคะดูคู่ต่อสู้นะคะการแข่งขันของพม่านะคะแต่ว่าของเรานะคะก็จะทำให้แบบที่เราซ้อมมานะคะให้เต็มที่นะคะ
มีนักกีฬาได้รับบาดเจ็บบ้างไหมคะ
今がチームの怪我人とかいますか？
はい。えっと、大きな怪我とかコンディションが悪い選手はいないので、誰が出ても大丈夫だと思ってます。
ค่ะก็ ค่ะก็ทีมเราตอนนี้นะคะไม่มีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะคะใหญ่นะคะบาดเจ็บหนักนะคะแล้วก็สภาพร่างกายนะคะก็โอเคนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครที่จะจะลงไปนะคะก็สามารถทำได้แน่นอนนะคะ
โอเคค่ะ